โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมนะครับ TA M GAMING วันนี้นะฮะเราได้ศูนย์หน้าจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ เรา บอกเลยว่าตัวนี้คมมากนะฮะ Serhou Guirassy นะฮะโอ้โหแบบ จากประสบการณ์ที่เล่นมานี่คือดีมากนะ เป็นกองหน้าที่หาช่องดีนะฮะจมูกไวตัวหนึ่งเลย Serhou Guirassy นะครับ สัญชาติกาหน้าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ อยู่ทีมกองหน้าตอนนี้เป็นกองหน้าให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับความสูงนะครับ187นะครับ อายุ 29 ปีนะครับดูจากการเล่นของผมนะโห ผมเล่นไป 12 เกมนะครับซัดไป 10 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์นะครับคือแบบแม่งมันมากนะ เรามาดูเขาเอาวอนะครับข้างในนะโอ้โห ข้างในนี่ก็ให้มากลางๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็อย่างการเล่นเกมรุกนะฮะ Attacking Awareness นะ89 นะครับ Ball Control Dribbling Tight Possession นะครับกลางๆหมดเลยนะฮะ Finishing นี่ก็กลางๆเกือบปลายนะฮะ Heading มงได้ด้วยนะฮะตัวนี้แต่ปั่นนี่อย่านะฮะ เดี๋ยวผีเข้าผีออกนะครับปั่นดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับโอ้โหเรื่องของ speed นะครับก็ได้อยู่นะฮะ speed ต้นก็มาอยู่นะKicking Power นะฮะโอ้โหเด่นเลยโดดเด่นเลยตัวนี้มีความแข็งแกร่งด้วยครับตัวนี้กระโดดก็ดีนะฮะ stamina ก็แข็งแกร่งนะครับเราไปดู skill นะครับมี Sole Control นะครับ Heading นะครับช่วยในการโหม่งนะครับ Long Range Curler นะครับในการปั่น Long Range Shooting นะฮะแล้วก็ Acrobatic Finishing นะครับการจบสกอร์ท่ายากนะครับ First Time Shot นะครับการยิงจุดโทษที่ดีนะครับแล้วก็ Fighting Spirit นะครับซึ่งตัวนี้นี่ผมบอกเลยว่า มี Fighting Spirit เนี่ย นักเตะเนี่ยพุ่งแน่นอนนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันดีกว่าว่า Serhou Guirassy นะครับว่าในเกมเนี่ยเขาจะเล่นได้ดีขนาดไหน AI อะไรเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ไป 5 นาทีเดี๋ยวเล่าให้ฟังกีราซี่นะครับโอ้โห ตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะครับกองหน้าใครที่ชอบเล่นหน้าเดี่ยวหน้าคู่เนี่ยครับเล่นได้หมดนะครับแต่หน้าเดี่ยวนะครับโคตรโดดเด่นนะครับจากประสบการณ์ดีกว่านะครับที่เล่นมา10กว่าเกมเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่ากีราซี่นะครับแม่งของจริงนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่ามันแข็งแกร่งและมีความพลิ้วเล็กน้อยแต่ที่โดดเด่นกว่าอะไรก็คือความคมของเขานี่เองใครเปิดได้อย่าเพิ่งบอกว่ามันเกลือเนี่ยแหละของแรของจริงใครไม่เก็บรีบเก็บนะครับตัวนี้อยู่กับดอทบุญอย่างโหดตัวสูงเทคมงได้โอเคเลยมี skill ในการมงด้วยช่วยในการมงดีและตัวนี้มี kicking power มายิงแรงพอสมควรเลยซึ่งวิ่งแข่งกับกองหลังได้เลยตัวนี้ 1-1 นี่คือนำขาดอะตอนแรกก็นึกว่าจะเกลือนะครับแต่ที่ไหนได้ลองเอากีราซี่มารีวิวดูสุดท้ายแม่งโชว์ฟอร์มได้ของแท้เนี่ยครับอย่างเงี้ยหลุดมาแล้วแบบแปรนิ่มๆแล้วดูจังหวะนี้ครับบาติกูต้าส่งให้อย่างนี้นะครับกีราซี่นำโด่งมาเลยครับโอ้โหแล้วได้จบแหมจบไม่คมครับและที่สำคัญตัวนี้เป็นสไตล์ goal poacher บอกเลยมันหาช่องชิบหายเลยตัวนี้ ซึ่งวิ่งหาช่องวิ่งนำช่องมาโอ้โหดีมากนะครับดูมันวิ่งแซงกองหลังอย่างนี้เลยนะฮะแล้วมันก็ไซก้อยเข้าไปโคตรคมและดูจังหวะนี้มันลากเข้ามามันตบซ้ายแล้วมันยิงเนี่ย
แหม curve น้อยไปหน่อย ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ